สำหรับคุณกอล์ฟ F.HERO ค่ะคุณผู้ชมเขาเปิดเผยนะว่ารู้มาก่อนนะคะว่าคุณ UrTJ ค่ะ ป่วยซึมเศร้านะคะรวมไปถึงค่ะเขาบอกว่าคุณกอล์ฟเนี่ยเขา บอกว่าลูกสาวอย่างน้องชูใจเนี่ยนะคะ ก็เซ็นสัญญากับเอเจนซี่ญี่ปุ่นด้วยนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรฟังจากปากคุณกอล์ฟกันค่ะ
จริง ๆ ทราบมาก่อนว่าน้องป่วยนะครับ แต่ ที่ผ่านมาก็ผมเองก็งานยุ่งน้องก็งานยุ่งก็เลยได้เจอกันน้อยมากนะครับ ก็ได้เจอกันใน The Rapper หลังจากนั้นก็ได้เจอกันตามสตูดิโอเล็กๆน้อยๆก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกัน แต่พอทราบข่าวก็เป็นห่วงมากนะครับ แล้วก็พยายามที่จะติดต่อไปยังผู้ใกล้ชิดนะครับ ผู้ดูแลแต่ก็เหมือนตอนนั้นทุกคนคงจะยุ่งอะเนาะก็เลยยังไม่ได้คุยกัน แต่ว่าได้ส่งกำลังใจผ่านผู้ใกล้ชิดผู้ดูแลไปตลอดนะครับ ก็ถามไถ่กันทุกวันนะครับทีเจเป็นมืออาชีพมากถึงแม้จะป่วยยังไง แล้วก็ทีเจเป็นน่าจะเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์เอาเฉพาะในคนเบื้องหลังที่ทำเพลงด้วยกันได้เก่งที่สุด แล้วก็เป็นมืออาชีพที่สุด ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะทำเต็มที่ทุกอย่างครับ ไม่เคยมีผลกระทบกับงาน เขาเป็นที่รักของพี่น้องในวงการมากๆ แล้วก็เป็นศิลปินที่สำหรับผมผมกล้าพูดว่าเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผม ผมเชื่ออย่างมากครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาจะต้องกลับมาแข็งแรงในเร็ววัน แล้วก็ฝากกำลังใจไปถึงตรงนี้จากพี่ชายคนหนึ่งด้วยนะครับ ก็รักและเป็นห่วงเสมอนะครับ แล้วรอพาชูใจไปเล่นด้วยที่บ้านอยู่นะจ๊ะ อ๋อใช่ครับ ก็ชูใจก็ตอนนี้ก็ เป็นเชดนี่แหละครับเชดเอเชียที่เป็น partner กับเราที่ดูแลไฮคลาวที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็กำลังจะทำกิจกรรมของชูใจ ที่ญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน ก็ลูกสาวก็เซ็นเข้าเอเจนซี่ที่ญี่ปุ่นด้วยครับ อันนี้ต้องขอให้ลองติดตามเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ตามมาเร็วๆนี้ครับ คิดว่าน่าจะประมาณปลายปีครับ จริงๆไอในงานที่น้องทำเนี่ยครับมันผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบกับความเป็นเด็กเขาเท่าไหร่ กับสองคือตัวเขาเองก็ชอบญี่ปุ่นด้วย โอ้ ภูมิใจมากครับ จริง ๆ ก็ จริง ๆ ภูมิใจตั้งแต่เขาทำงานช่วยงานได้ตั้งแต่เล็ก ๆ แล้วเหมือนแบบเขาชอบเวลาแบบเขาชอบเต้นเขาชอบอยู่กล้องเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ในมันก็คงเหมือนแบบพ่อเป็นหมอแล้วเห็นลูกอยากเป็นหมออะไรเงี้ยก็คงจะประมาณนั้นครับแต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ทำอย่างอื่นกันแค่นั้นไม่ได้กดดันอะไร
ว่าคนในวงการบันเทิงหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะก็เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจให้กับคุณ UrTJ นะคะรวมไปถึงค่ะ ก็คุณก๊อฟเนี่ยพูดในฐานะคุณพ่อนะ ก็ดีใจของน้องชูใจเนี่ยก็ได้มีโอกาสเรียกว่าโกอินเตอร์ร่วมงานกับต่างชาตินะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นะคะ